เดี๋ยวขออนุญาต คุยหน่อยปีนี้มันใกล้กับงาน จัดงานกีฬาสีเรานะครับ ก็เลยไม่อยากรบกวนพี่น้องหลายหลายรอบหลายครั้ง หลักๆก็จะไปคืนวันที่ 20 จะไปจัดย้อนหลัง เตรียมคอนเสิร์ตไปแล้วแต่ว่า วันนี้ก็เหมือนสุกดิบนะครับ พี่น้องมาเตะบอลกันมาหากันก็ดีใจนะครับ
นี่ซ้อมพอซ้อมพอนี่
ก็ ขอบคุณพี่น้องทุกคนนะครับ และขอให้ ทุกคนที่อวยพรวันเกิดวันนี้ก็ย้อนกลับไปหาทุกคนร้อยเท่าพันเท่าทวีคูณนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณมากนะครับ เอาใกล้ๆ โอเค
ใจใจใจ